จบสัปดาห์แรก เปิดเงินรางวัล วอลเลย์บอลหญิงไทย ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จบภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ทำผลงานชนะหนึ่งและแพ้สามนัดหลังเกมส่งท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะฝรั่งเศส สามถึงหนึ่ง เซตทำให้รั้งอันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน พร้อมกันนี้ตามเงื่อนไขของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ที่จะมีการมอบเงินรางวัลให้กับทีมชนะในรอบแรกจะได้ เก้าพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท และทีมแพ้จะได้รับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท จากผลงานของทีมลูกยางสาวไทยในรอบแรกที่เก็บชัยชนะหนึ่งนัดและแพ้สามนัดทำให้ได้รับเงินรางวัลรวมทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับทัพนักตบสาวทีมชาติไทย จะได้พักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่สองที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด